สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกานะครับ มาชมนะครับ สภาพแอร์กรีนะก่อนล้าง ตัวนี้อายุ 10 ปีนะครับ ไม่เคยล้างแบบถอดเปลือยเลยนะ ดูนะด้านหลังนะครับ ถ้า ช่างบอสไม่มาเนี่ยก็คือ ไม่กี่อาทิตย์น้ำหยดแน่นอน เมือกมันเต็มถาดหลังเนาะ มันดูเชื้อราที่อยู่ตรงนี้นะ เห็นเป็นก้อนนี้ไหมเนี่ย ดูความหนาของมัน นะครับ หนามากตรงนี้ นะครับ 10 ปีที่ผ่านมานะครับ เพิ่งจะได้ถอดล้างเนาะ นี่คือเมือกฝุ่นที่มันสะสมนะครับ มาดูข้างในกัน ด้านหน้านะครับ ลูกค้าล้างประจำเลยนะ 5 เดือน 6 เดือน 8 เดือนล้างแอร์ทีนึงนะครับ จะไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นะ มาดูข้างใน เห็นไหม เมือกที่อยู่แบบนี้นะครับ ฝุ่นที่สะสมอยู่ข้างใน เห็นเมือกเป็นก้อนไหมตรงนี้ เห็นปะเมือกเป็นก้อนเลยนะ มา นี่คือสภาพก่อนล้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าช่างบอสจะทำให้แอร์สะอาดได้แค่ไหน
ใช่ใช่ตอนแรกมันสีดำ
มาครับ มาดูตอนล้างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเปรียบเทียบกันดูนะว่าสภาพ ก่อนล้างกับหลังล้างนะครับ เป็นยังไงนะ ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้ก็คือเชื้อราตรงนี้มันจะหนาหนาเป็นดำเลยนะ
ออกไหมฮะเชื้อรา
ออกหมดเลยครับ ตอนนี้เหลือแค่เนื้อพลาสติกอย่างเดียวเลย ส่วนตัวนี้นะครับ เมื่อเราถอดนะ เราก็จะล้างได้ทั้งด้านนอกและด้านในนะ มันก็จะสะอาดแบบนี้นะครับ
นะ
โอเคเดี๋ยวช่างบอยก็จะประกอบแล้วนะครับ
ต้องเปิดทิ้งไว้ประมาณเท่าไหร่ฮะชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงครับ เปิดไปเลย เดี๋ยวเทสเรียบร้อยนะครับสำหรับการล้างแอร์กรีแบบถอดเปลือยนะครับ วันนี้วันที่ 4 เดือน 3 ปี 66 นะครับ ติดต่อช่างบอสได้ที่ 0991915164 นะครับ ล้างแอร์แบบถอดเปลือยนะครับ ราคาที่ 1,200 ถึง 1,500 บาทนะครับ ตามสภาพ ติดต่อมาได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ